ในข้อ2ครับเขาบอกว่า จากรูปนะครับวงกลมใหญ่แนบในสี่เหลี่ยมจัตุรัส เจ้ารัศมีของวงกลมใหญ่เนี่ย2หน่วยอะ เนี่ยครับเส้นนี้2หน่วย นั่นก็แปลว่าตรงนี้อีก2หน่วยป่ะ ทำให้ เส้นนี้จัตุรัส ด้านนี้นะครับยาว4หน่วย แปลว่าจัตุรัสเนี้ยความยาวด้านคือ4หน่วยครับ งงๆไหมลูก จากรัศมีของวงใหญ่ก่อน จากรัศมีวงใหญ่2หน่วย นี่อันนี้รัศมีวงใหญ่2หน่วยนี่ก็รัศมีวงใหญ่อีก2หน่วยรวมเป็น4หน่วยทำให้ด้านนี้ยาว4ตามทันไหม ใครงงบ้างบอกครูก่อน ไม่งงนะ อะโอเคมา อันนี้รัศมีวงใหญ่ R ใหญ่เท่ากับ2รัศมีวงใหญ่ R ใหญ่เท่ากับ2เพราะฉะนั้น จากรัศมีวงใหญ่ เท่ากับ2เพราะฉะนั้น EO เท่ากับ OF เท่ากับ2เพราะฉะนั้น EF เท่ากับ2บวก2เท่ากับ4 DC เท่ากับ EF ด้วย เท่ากับ4เพราะฉะนั้นจัตุรัสยาวด้านละ4เราแลกพื้นที่ครับ แลกพื้นที่แรงเงา ตอนที่แลกพื้นที่แรงเงาก็คือแลกเอาส่วนนี้ มาวางไว้ที่นี่ นะครับ บริเวณเดิมที่แรงเงาอยู่แล้วเนี่ยคือตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้อันนี้คือบริเวณเดิมที่เป็นแรงเงาอยู่แล้วนะครับ แล้ว ตรงที่เด็กๆแลกมาครับ มันก็จะมาเป็นตรงนี้ ครึ่งวงแหวนเราแลกครึ่งวงแหวนมา ครับ เพราะฉะนั้น เราจะได้ว่าพื้นที่แรงเงา จะเท่ากับ เอาพื้นที่สามเหลี่ยมมุมฉาก BCD ไปลบด้วยครึ่งวงกลม ครึ่งวงกลมเล็ก ลบด้วยครึ่งวงกลมเล็ก ครึ่งวงกลมเล็กเนี่ยวงเล็กเขาบอกว่ารัศมีมัน1หน่วยครับ รัศมีเท่ากับ1อะโอเค BCD ยาวด้านละ4เนาะอะโอเค พื้นที่สามเหลี่ยม BCD ก็เศษ1ส่วน2คูณ4คูณ4นะครับ แล้วก็ ครึ่งวงกลมรัศมีเท่ากับ1 1ส่วน2พาย r กำลัง2ก็1ส่วน2พาย1กำลัง2นะ1กำลัง2ได้1นะครับ ดังนั้นวงเล็บหลังนะครับ กลายเป็น1ส่วน2คูณกับพายนะครับพายก็ได้พายส่วน2ไปนะครับ อันนี้ได้พายส่วน2นะครับ4 4 16หารด้วย2ก็8 8ลบพายส่วน2ครับ พื้นที่แรงเงา8ลบพายส่วน2อะ มีตรงไหนงงๆไหมลูก มีตรงไหนงงไหมครับ?